สวัสดีจ้าพี่น้อง เดินมาดูไอ้แอบเปิลจิ๋วจ้ะดกดกด้วย แต่ว่าลูกมันน้อยกว่าปีที่แล้วเนาะ สองต้นเนาะ ลูกสีเหลืองอ่ะมันร่วงหมดแล้วนะ ไม่ได้พาไปดู เนี่ย พาไปดูตั้งนานแล้วตอนมันยังไม่สุกเนาะที่นี่ยัง พอมันสุกแล้วฉันไปดูร่วงหมดแล้วสีเหลือง เนี่ยสองต้นนี่ที่ฉันเก็บไปกินประจำจ้ะ ต้นนู่นจะอร่อยกว่านี่ อร่อยกว่าต้นนี้สวยเนาะ เอาไปใส่แจกันก็ได้จ้ะเอากินก็ได้เอาไปจิ้มเกลือเนาะ ภาษาหน่อยภาษาหน่อย <laughs> เดี๋ยวฉันจะเก็บอุ้ยหล่นใส่หัว <laughs> เดี๋ยวฉันจะเก็บเอา เอาไปจิ้มเกลือนิดหนึ่ง สวยเนาะ มันพลาสติกเลย ตำๆก็มีนะ มันพลาสติกเลยเนาะ พาไปดูต้นโอ้ต้นมันปลาหลกเถอะ <laughs> แล้วมีคนเข้ามาอยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยยังสุกไปหมดเลย ยังไม่สุกเลยเนาะ มันเขียวอยู่เลยเนาะ แล้วข้างบนสุกแล้วเนาะ ข้างล่างก็มีแต่ไปดก ข้างล่างมันไม่ดกปีนี้เนาะ โอ้ต้นนู้นสวยกว่าอยู่ตรงทางจักรยานนี่แหละ <laughs> ต้นนี้สวยแต่ว่าไม่ดก เนาะต้นนี้ไม่ดกทุกปีเลยจ้ะ โอเค พามาดูเฉยๆเดี๋ยว <laughs> เก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอานี่เก็บเอานิดเดียวพอเนาะเอาไปจิ้มเกลือเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวไปเดินเล่นเห็นอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูจ้ะอยู่ทางจักรยานนี่แหละจ้ะนี่ มาประจำทุกปีเนาะนี่ทางรถไฟเก่าจะเอามาทำทางจักรยานแล้วก็เนี่ยรถไฟเนาะครับมาวางไว้ให้ดูจ้ะนี่สถานีรถไฟเก่าจ้ะ ประจำเมืองจ้ะ